ไฟเบอร์ช่วยลดน้ำหนักอย่างไรมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชกุ๊กไก่นะคะ วันนี้ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ต้องฟังเหตุผลข้อนี้ค่ะ การทานไฟเบอร์จะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้อย่างไรนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ไฟเบอร์จะทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะ และเราทำให้ทานอาหารกลุ่มแป้งน้ำตาลได้น้อยลงนะคะสองค่ะ ไฟเบอร์นะคะจะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ดูดซับน้ำตาลบางส่วนนะคะทำให้ร่างกายได้รับปริมาณคอเลสเตอรอลและน้ำตาลน้อยกว่าที่เราเคยได้รับในมื้อปกตินั่นเองนะคะสามค่ะ ไฟเบอร์ยังช่วยเรื่องของการทำความสะอาดลำไส้นะคะทำให้ระบบการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ คนที่ต้องการลดน้ำหนักและประสบความสำเร็จนะคะ จะต้องมีระบบการขับถ่ายที่ดีด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไฟเบอร์ยังช่วยเพิ่มเรื่องของภูมิต้านทานบริเวณลำไส้ด้วย ถ้าลำไส้สะอาด ภูมิต้านทานดีนะคะ การลดน้ำหนักของเราก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทานไฟเบอร์ให้ได้มากกว่า ยี่สิบห้า มิลลิกรัมในทุกๆวันนะคะ รับรองเลยค่ะ ทั้งสุขภาพแล้วก็การควบคุมน้ำหนักของคุณเนี่ยจะง่ายมากๆนะคะ